วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมประชุมหารือร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบทคณะกรรมการดำเนินการและสมาชิกสหกรณ์การเกษตรกลัดหลวงจำกัดเพื่อร่วมกันบูรณาการและขับเคลื่อนการดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรกลัดหลวงจำกัดตามแผนฟื้นฟูสหกรณ์ในโครงการกล้วยหอมทองและโครงการสับปะรดวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินและพัฒนาคุณภาพชีวิตสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรด้วยระบบสหกรณ์ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบการประชุมทางไกลโดยมีนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธี วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีได้ดำเนินการเปิดศูนย์บริการเกษตรพิรุณราชประจำสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเพื่อให้บริการประชาชนผู้มาติดต่อขอรับบริการงานด้านการเกษตรและรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ได้รับความสะดวกมากขึ้นณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมสวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณณวัดใหญ่สุวรรณารามวรวิหาร วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงเพื่อซักซ้อมแนวทางการติดตามและรายงานผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานระบบงาน ซี พี เอส และ e-Project ให้แก่บุคลากรที่รับผิดชอบผ่านการประชุมออนไลน์ระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมสังเกตการการดำเนินโครงการจัดตลาดนัดข้าวเปลือกปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด จังหวัดเพชรบุรีณโรงสีสหกรณ์การเกษตรเขาย้อยจำกัดอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงผลผลิตของเกษตรกับโรงสีนอกพื้นที่ซึ่งจะช่วยให้เกษตรกรมีทางเลือกและอำนาจต่อรองในการจำหน่ายข้าวเปลือกมากขึ้นรวมทั้งจะส่งเสริมให้การซื้อขายข้าวเปลือกเกิดความเป็นธรรมด้านราคาการชั่งน้ำหนักและการตรวจสอบคุณภาพวันที่ สี่ ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีให้การต้อนรับนายอนุรัตน์เลื่อนลอยผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมสหกรณ์เขตตรวจราชการที่ แปด และ เก้า พร้อมด้วยนางทิพวรรณเลิศฮิรันผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารการเงินสหกรณ์นางพรสิริเมืองปิงผอ.กลุ่มวิจัยและพัฒนาสหกรณ์นอกภาคการเกษตรนางสาวอัชราสุขเสวกผอ.กลุ่มพัฒนาสหกรณ์เครดิตยูเนียนและคณะในการลงพื้นที่ตรวจสอบเอกสารและสอบถามข้อมูลสหกรณ์เพื่อประเมินผลการคัดเลือกสหกรณ์ดีเด่นระดับภาคกลางณสหกรณ์เครดิตยูเนียนเขื่อนเพชรโค้งข่อยจำกัดวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายให้บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการออมดีมีสุขทุกกระปุกเปิดกระป๋องออมเพื่อพ่อและอนาคตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสหกรณ์เครดิตยูเนียนวัดกุมสามัคคีจำกัด วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่ เก้า วันชาติไทยและวันพ่อแห่งชาติณฐานการเรียนรู้กิจกรรมสืบสานพันธุกรรมพืชชุมชนกะเหรี่ยงหมู่ที่ สาม บ้านลิ้นช้างตำบลยางน้ำกลัดเหนืออำเภอหนองหญ้าปล้องวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลพระสงฆ์และสามเณรและร่วมพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายสักการะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพรัชกาลที่ เก้า วันชาติไทยและวันพ่อแห่งชาติณบริเวณลานรัฐพิธีหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมต้อนรับคณะผู้บริหารจากสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเพื่อชี้แจงโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด โดยมีสหกรณ์การเกษตรเขาย้อยจำกัดสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัดและสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสเพชรบุรีจำกัดเข้าร่วมณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ สิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานความก้าวหน้าการชำระบัญชีสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรความก้าวหน้าการแก้ไขข้อบกพร่องและเรื่องอื่นๆโดยก่อนการประชุมได้ร่วมอวยพรวันเกิดบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมเปิดกระปุกออมสินและพิธีปิดโครงการเสริมสร้างวินัยทางการเงินภาคครัวเรือนขับเคลื่อนชุมชนโดยมีดร.วินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุขอธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เป็นผู้กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดโครงการและได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีผ่านระบบออนไลน์ซูมณห้องประชุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนโรงเรียนวัดหนองแกจำกัดวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจติดตามการดำเนินงานของศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพงรับฟังการสรุปผลการดำเนินงานรับทราบปัญหาอุปสรรคให้คำแนะนำศูนย์สาธิตสหกรณ์โครงการหุบกระพงซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบโครงการจัดพัฒนาที่ดินตามพระราชประสงค์หุบกระพงเป็นแกนกลางในการแนะนำส่งเสริมให้สมาชิกสหกรณ์ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการส่งเสริมอาชีพการเกษตรพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของตลาดและให้สร้างจิตสำนึกทำความเข้าใจกับสมาชิกรุ่นใหม่ถึงวัตถุประสงค์ในการเข้าอยู่อาศัยในพื้นที่โครงการต้องรักษาและหวงแผนแผ่นดินพระราชาให้สืบทอดต่อไปยังรุ่นลูกหลานและให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านสหกรณ์ วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเครดิตยูเนียนสากลครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ชื่องานเพชรบุรีสีสามวังอาหารสามรสงดงามสามทะเลมนต์เสน่ห์วันเครดิตยูเนียนสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมพิธีเปิด เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวันก่อกำเนิดของขบวนการสหกรณ์เครดิตยูเนียนรวมทั้งร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแหล่งเพาะพันธุ์แหล่งที่อยู่อาศัยและแหล่งอาหารของสัตว์ทะเลอีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในจังหวัดเพชรบุรีณ ทริปเปิลทรีบีชรีสอร์ทชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีและบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีโดยมีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางในพิธีเททองหล่อยอดพระปรางสี่มุมพระอุโบสถณวัดไร่มะม่วงพระราชดำรัส พร้อมทั้งตรวจเยี่ยมโครงการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เบอร์ ห้า และเยี่ยมชมโครงการป่าเปียกตามรอยพระยุคลบาทรัชกาลที่ เก้า บริเวณพื้นที่เขามดแดงที่ตั้งอยู่ด้านหลังของวัดโดยเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติและช่วงบ่ายได้มอบหมายนางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เดินทางไปยังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโครงการตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยสอง เพื่อรับทราบผลการดำเนินงานด้านต่างๆอาทิด้านสหกรณ์ด้านการชลประทานด้านการส่งเสริมอาชีพด้านการเผยแพร่องค์ความรู้ วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายฝ่ายบริหารทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมบูรณาการรักษาความสงบเรียบร้อยและการรักษาความสะอาดพื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระนครคีรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระนครคีรีวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมประชุมส่งเสริมการคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ จังหวัดเพชรบุรีเพื่อหารือและเก็บรวบรวมข้อมูลสินค้าเกลือสมุทรบ้านแหลมนำมาประกอบคำขอขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีหลังเก่า วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานระดับจังหวัดแก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง จกบ ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคณะทำงานได้ติดตามความก้าวหน้าการแก้ไขข้อบกพร่องและให้คำแนะนำเพื่อให้การแก้ไขข้อบกพร่องแล้วเสร็จและป้องกันการเกิดข้อบกพร่องในอนาคตต่อไปณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมโครงการอบรมทางไกล conference เรื่องการป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อนโดยมีนายวิสิตศรีสุวรรณอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเพื่อให้บุคลากรกรมส่งเสริมสหกรณ์มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับผลประโยชน์ทับซ้อนและนำไปปรับใช้ในการปฏิบัติราชการร่วมกันสร้างวัฒนธรรมและค่านิยมการสร้างจิตสำนึกสร้างความตระหนักและหามาตรการป้องกันวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชระดับจังหวัดครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดเพชรบุรีณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีหลังเก่า วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมจัดทำแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินให้เหมาะสมกับสภาพที่ดินและศักยภาพที่ดินในจังหวัดเพชรบุรีโครงการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการใช้ที่ดินของประเทศให้เหมาะสมกับสภาพที่ดินและศักยภาพที่ดินณโรงแรมรอยัลไดมอนด์วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมกิจกรรมวันดินโลกโดยมีนางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเปิดพิธีเพื่ออน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า รวมทั้งสร้างความรับรู้เกี่ยวกับวันดินโลกให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรดินและจิตสำนึกในการช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรดินณสถานีพัฒนาที่ดินเพชรบุรี ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าพบว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัยนายอำเภอบ้านแหลมเพื่อหารือแนวทางการพัฒนาดำเนินงานของสหกรณ์การเกษตรเกลือทะเลไทยเพชรบุรีจำกัดและกลุ่มเกษตรกรทำนาเกลือบ้านแหลมเพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาหนี้สินของสมาชิกและดำเนินงานตอบสนองความต้องการของสมาชิกได้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการใช้ประโยชน์ในที่ดินในเขตนิคมสหกรณ์ระดับจังหวัดครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเสนอความเห็นต่อคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองการใช้ประโยชน์ในที่ดินในเขตนิคมสหกรณ์ระดับกรมต่อไปณห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายนายธีรภพบัวจีนผอ.กพสร่วมประชุมเพื่อกำหนดแนวทางการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีโดยมีนางสาวสิริวรรณเครือเล็กเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุม เพื่อให้การจัดทำแนวทางการพัฒนาการส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ความรับผิดชอบของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีในระยะ ยี่สิบ ปีเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อเกษตรกรในเขตรับผิดชอบณห้องประชุมสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สหกรณ์เครดิตยูเนียนบ้านซ่องจำกัดและได้ให้คำแนะนำในการดำเนินงานของสหกรณ์ภายใต้ระเบียบข้อบังคับและกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมทั้งการบริหารงานด้วยความโปร่งใสและตามความต้องการของสหกรณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเป็นวิทยากรโครงการอบรม สัมมนาหลักสูตร การเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินกิจการสหกรณ์ให้กับคณะกรรมการดำเนินการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจน้ำจำกัดณตาต้าริเวอร์รีสอร์ทอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์จัดประชุมคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดิน คทช จังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานและพิจารณาแผนการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมกันพัฒนาทำความสะอาด Big Cleaning Day บริเวณพื้นถนนสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีโดยนำกิจกรรม ห้าส สสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะและสร้างนิสัยเพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานให้เหมาะสมและเอื้อต่อการมีความสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงานเพื่อให้คุณภาพชีวิตการทำงานของบุคลากรในสังกัดดีขึ้นณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมเครือข่ายสหกรณ์และสันนิบาตสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ณ สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดจำกัด วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์เครดิตยูเนียนเขื่อนเพชรโค้งข่อยจำกัดพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมประชุมด้วยทั้งนี้สหกรณ์มีกิจกรรมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในพื้นที่ในเขตท้องที่บริการจำนวน แปด ทุนหาละ สองพัน บาทณ สำนักงานสหกรณ์เครดิตยูเนียนเขื่อนเพชรโค้งข่อยจำกัดวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเข้ามอบสนับสนุนน้ำดื่มเพื่อบริการจุดตรวจจุดบริการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สี่ มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมกันทาสีพื้นเส้นจราจรภายในบริเวณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานให้เหมาะสมและเอื้อต่อการมีความสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและชีวิตคนทำงานเพื่อให้คุณภาพชีวิตการทำงานของบุคลากรในสังกัดดีขึ้นณสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรับทราบความก้าวหน้าในการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเพชรบุรีณห้องประชุมแก้วเจ้าจอมวิทยาลัยพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมประชุมคณะกรรมการประสานงานการขับเคลื่อนและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดเพชรบุรีครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อติดตามผลการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของจังหวัดเพชรบุรีรวมถึงการดำเนินงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องณห้องประชุมพระนครคีรีชั้น ห้า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บุคลากรในสังกัดสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีร่วมงานเลี้ยงอำลาคุณนิมิตรามีนาคลาออกจากราชการและร่วมกิจกรรม Merry Christmas and Happy New Year สองพันยี่สิบห้า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ณโรงแรมรอยัลไดมอนด์เพชรบุรี
Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีและผอ.กลุ่มงานผอ.กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ผอ.นิคมสหกรณ์ผอ.ศูนย์สาธิตสหกรณ์หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไปร่วมประชุมเรื่องการแข่งขันกีฬาภายในกรมส่งเสริมสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีพร้อมบุคลากรเข้าร่วมรับฟังการชี้แจงซักซ้อมและทำความเข้าใจการใช้งานระบบรายงานและประเมินผลความเข้มแข็งสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบซูมเพื่อให้เกิดความเข้าใจในการบันทึกข้อมูลการประเมินความเข้มแข็งของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้ถูกต้องสามารถขับเคลื่อนความเข้มแข็งให้บรรลุเป้าหมายที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายให้บุคลากรในสังกัดร่วมพิธีเนื่องในวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อรำลึกพระปรีชาสามารถสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงธนบุรีณลานรัฐพิธีศาลากลางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเราทำความดีด้วยหัวใจถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทยวันสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชวันคล้ายวันปราบดาภิเษกสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชณวัดในกลางอำเภอบ้านแหลม วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานการประชุมคณะทำงานจัดทำรายงานผลการดำเนินงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีเพื่อพิจารณารูปเล่มและข้อมูลผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรี วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเขากระจิวตำบลท่ายาง อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางคอนสวรรค์โภคาสหกรณ์จังหวัดเพชรบุรีมอบหมายบุคลากรฝ่ายบริหารทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นการนำหลักคำสอนมาเสริมสร้างพลังใจให้ผ่องใสลดละเลิกอบายมุขเกิดสิริมงคลแก่ตนเองครอบครัวสังคมและประเทศชาติในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด